ถ้าดุดันแบบไม่เกรงใจใครต้องคันนี้ครับ
หรือถ้าชอบดันดุนะครับ ต้องคันนี้เลยครับ
ตามสโลแกนที่พวกเรามีไว้ว่าจบที่เราเบาที่สุดสำหรับคันนี้ราคาเพียง
ครับ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ
เปิดคลิปด้วยราคาเลยฮะแล้วเดี๋ยวพามาดูครับว่ารถนี้มีออปชั่นอะไรบ้างเริ่มต้นจากคันนี้ครับรถนี้เป็นปี
ครับผม สองพันสิบเจ็ด
รถนี้จะมีสองเครื่องด้วยกันนะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้าและเครื่อง
หนึ่งจุดเก้า
สามพัน
ครับผม
บางก็ว่า หนึ่งจุดเก้า ว่าอืดบางก็ว่าประหยัดน้ำมันนานาจิตังแต่จบสุดครับ
ครับผม
สามพัน ตัวนี้จบสุดกำลังได้การกินน้ำมันอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ครับ
รับได้ครับ
เครื่องเล็กแต่ตัวใหญ่ก็กินน้ำมันเหมือนกันครับเครื่องใหญ่ตัวเล็กก็กินน้ำมันไม่ต่างกันหรอกครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แต่ที่มันต่างกันคือท่านขับไม่อึดอัดอะเหยียบปั๊บ
มาปุ๊บ
เบียบปุ๊บ
มาปั๊บ
เอาแค่นี้พอก่อนเดี๋ยวจะเข้ามุกตลกกันซะ
ครับผม
นะครับหลายท่านก็ถามว่าอ้าวแล้วพวกเราไม่ตลกกันแล้วเหรอ
อ่า
พวกเราก็ยังตลกอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าเราจะเก็บความตลกไว้กับลูกค้าของเราเท่านั้น
ตลกอยู่ครับ ครับผม
เราจะไม่เล่นมั่วซั่วเราจะไม่ใช่พวกตลกแบบว่าเลี่ยราดตลกไปเรื่อย
ครับ
อย่างภาษาจีนหนึ่งนี่
เจ๊ก เจ๊ก
เราจะเก็บความตลกไว้กับลูกค้าของเราเท่านั้น
ครับผม
เราจะไม่เล่นมั่วซั่วเราจะไม่ใช่พวกตลกแบบว่าเลี่ยราดตลกไปเรื่อย
ครับ เจ๊ก เจ๊ก
นี่ล่าสุดทุกคนยังไม่รู้นะตอนนี้น้าแอดคาราบาวกับปูพงศิษฐ์คัมภีร์ได้เกิดการขัดแย้งเกิดขึ้น
ครับ ครับ ครับผม
จะไม่ให้ขัดแย้งกันยังไงอ่ะ
ครับผม
ก็น้าแอดก็บอกเลยไงก็อยากจะใช้แต่สิ่งของจำเป็นละทีวีตู้เย็นละจำเป็นต้องใช้ไม่ได้น้าปูของเรานี่เห็นแล้วมันไม่พอใจ
อ่า
น้าปูมาเหมือนกันถึงไม่มีทีวีตู้เย็นก็ไม่เห็นเป็นไร
อ๋ออันนั้นมันเพลงเขาพี่
ครับผม เอาล่ะ
ครับ
ครับผม
ไม่ได้ขัดแย้งกัน
อ๋อโอเคเขายังรักกันดีอยู่นะ
ยังรักกันดีครับผม
เออ มาพร้อมกับฝาหน้า Kevlar ครับ
ครับผม
รถปี สองพันสิบเจ็ด เครื่อง สามพันตัวท็อป
สามพัน
สามพัน ตัวท็อปจะมีขับสองขับสี่อันนี้เป็นขับเคลื่อนสองล้อ
ครับ สองล้อ
ใช่ครับมาพร้อมกับฝาหน้าคาร์บอน มีฝาเดิมให้เท่านั้นยังไม่พอฮะเรามาพร้อมกับชุดโช้คก็เป็นโช้คที่อัปเกรดมาแล้ว
อัปเกรดมาแล้ว
นะครับมาพร้อมกับล้อ ที อี สามสิบเจ็ดยางเนียว่าแอดแวนแต่ยางชุดนี้บางคนชอบบางคนก็ไม่ชอบ
ฮะ ไม่ชอบ
บางก็ว่าใส่แล้วลื่นบ้าง
อ่า
บางก็ว่าใส่แล้วก็ไม่เอาถนน
อ่า
ไม่ต้องห่วงฮะเรามียางเพิ่มให้ชุดหนึ่งคือชุดนี้ครับ
ครับผม
นี่ยางใหม่ป้ายแดงฮะ
ยางใหม่ป้ายแดงครับ
เราใส่ให้เลยท่านไม่อยากใส่ไม่เป็นไรก็ใส่ในรถไป
อ่า
ก็แถมให้อะเออหนึ่งหมื่นห้าพันบาทค่ายางรถนี้เป็นสีขาวสีดำเป็นสีดำมาถึงล้อหลังฮะรถนี้เป็นล้อ
แถมให้ บันดงบันได
ที อี สามสิบเจ็ดซึ่งสเปคตรงรุ่นยางแก้มนี้สวยถ้าท่านเอาไปแล้วท่านชอบ
สามเจ็ด
feeling นี้ท่านใส่นะ
ใช่ อืม
ขับไปอีกสักแป๊บนึงท่านเบื่อเราก็แถมให้อยู่แล้วนะครับก็อย่างที่เรียนแจ้งไปแล้วว่าเราแถมให้
ใช่ครับ ใช่ครับ
รถยี่ห้อนี้ก็อันดับหนึ่งตลอดกาลมันก็มีคู่แข่งของเขาว่าเป็น Toyota Fortuner
Fortuner
เป็นคู่ฟัดคู่เหวี่ยงกันมาตลอดเวลาหลังจากนั้นก็จะมี
ใช่ครับ
Pajero เข้ามาด้วย
ปาเจโร่
ทำร่วมแจมซะหน่อยนึงเท่านั้นยังไม่พอมากับ
ครับผม
Ford Everest ท่านก็บอกอุ้ย Ford ดีเออ
อ่า
มีของอะ
มีของอ่า
มาลองได้ เลือกเอาอะมีครบจบที่เรา
จบที่เราเบาที่สุด
ใช่จบที่เราไปที่สุดพาดูข้างหลังฮะ
ครับผม ครับ
นี่มาถึงท้ายรถกันบ้างฮะ
ครับพี่
เนี่ยบอกเลยว่ารถนี้นะครับดูแลง่าย ISUZU ตัวนี้คือทุกหนทุกแห่งแต่ที่สำคัญรถคันนี้มือเดียวป้ายแดงนะ
ครับ
ย้ำนะครับรถนี้มือเดียวป้ายแดงเรื่องของการชนไม่ต้องถามถ้ามีบอกอยู่แล้ว
ไม่ต้องถาม ใช่ครับ
รถของเราอะเอาจริงบางที่แม่งก็ชมแต่รถตัวเองอะ
อ่า
มีที่เราเนี่ยแหละด่ารถตัวเองด้วยเออ
ด่าเราตัวเองใช่ครับ
แต่ก็แก้ไขให้นะเออไม่ใช่ไม่แก้ไขเจ็ดสี่ศูนย์สี่รอบที่แล้วออกศูนย์ศูนย์รอบนี้อาจจะออกสี่ศูนย์ก็ได้
ใช่ครับ อ่าใช่ครับ
ไว้เรื่องหวยซะแล้ว
ไปเรื่องหวยซะแล้ว
พาไปดูข้างในครับไป
ครับผม แล้วก็มาอยู่ที่ภายในของเจ้า Mu-X คันนี้นะครับ อย่างที่เรารู้นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน ขับ สอง ตัวท็อปสุดนะครับ มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction ครับ ฝั่งซ้ายควบคุมมัลติมีเดีย ฝั่งขวาควบคุม cruise control คันนี้มี cruise control แล้ว ที่สำคัญคือคันนี้เป็น push start ให้เรียบร้อยแล้วครับ คันนี้เลขไมล์แค่เพียง หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้น แอร์ออโต้นะครับผม เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ครับ หน้าจอมีมาให้นะครับ ที่สำคัญคือเดี๋ยวเราจะแถมหน้าจอ Android พร้อมกรอบตรงรุ่นให้ด้วยนะครับผม เบาะทางคนขับครับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ มาพร้อมมาเบาะหนังสีเบจภายในสะอาดสะเอี่ยมนะครับผมสวยให้ประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เรื่องของออปชันก็คือไม่มีกั๊กมีหน้าจอตรงกลางให้ด้วยนะครับ มีแอร์ทั้งข้างหลังเลย มีลำโพงให้ตรงบนเพดานแล้วก็ข้างๆนะครับ คือเสียงกระจายรอบทิศทางแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหัวใจสำคัญของเจ้ากันนี้ครับ
และนี่คือหัวใจหลักครับของรถ ดี ดี ไอ
ครับ
ซึ่งเป็นเครื่องของ ISUZU เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว
อีซูซุ ครับผม
ถ้าท่านอยากจะแรงก็ไม่ยากโยนไฟล์เข้าไป remap ปุ๊บแรงเลย
ครับผม แรงเลย
เปลี่ยนเทอร์โบหน่อยแรงเลยโอ้ยง่ายครับเครื่องตัวนี้เคยไปทำสถิติโลกกันมาแล้วนะครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
แรงเลยฮะ ครับ ครับผม
นะครับเป็นรถขนาดสี่สูบเครื่องดีเซลที่เร็วที่สุดในโลก
ครับ
นะครับเป็นสถิติของคนไทยนะครับได้ออกรายการที่ยุทธด้วยสรยุทธด้วย
ครับ อ่า
นะครับขับโดยเบสเทอร์โบยำซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าท่านเอาไปและไม่ขนาตีนท่านก็เสริมความแรงได้ฮะไม่ใช่ปัญหานะครับรถคันนี้เราแถมฝาหน้าคาร์บอน
ใช่ฮะ
Kevlar ให้แบบนี้นะครับและที่สำคัญเราแถมฝากระโปรงหน้าเดิมๆให้ด้วยรถนี้ปี
ครับผม เดิมให้
สองสิบ
หนึ่งเจ็ดครับ
มากับราคาแค่เพียง
หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ
อย่างที่บอกครับจบที่เราเบาที่สุดโทรหามาครับ
สวัสดีครับ ผมมาร์คครับ ติดต่อมาร์คได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ห้า แปด ห้า แปด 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 มาร์คยินดีให้บริการครับ
และ Mu-X คันนี้จะเป็นของคุณแน่นอนครับแถมยางให้ชุดหนึ่งหน้าจอ Android
จอยดอย
ฝากระโปรงหน้าฝาเดิมมีให้
ครับ ใช่ครับ
รถใหม่ขนาดนี้มีที่นี่ที่เดียวและที่นี่คือ DCAR นะครับติดต่อหาพวกเราตามลิงก์นี้ก็ได้ครับ
อยากซื้อขายรถกับเราทำยังไง มาดู วิธีง่ายๆสำหรับติดต่อซื้อขายรถยนต์กับทางเรา เพียงกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของเรา จากนั้นให้กดเปิดด้วยแอปพลิเคชัน ไลน์ คุณลูกค้าที่น่ารักก็จะเจอกับ ไลน์ Official ของทาง DCAR ต่อมาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วกดเข้าที่แชท คุณลูกค้าก็จะเจอกับหน้าเมนูที่ง่ายต่อการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการกดเพื่อดูสต็อกรถที่มีอยู่ในร้านของเราทั้งหมดตอนนี้แบบเรียลไทม์ การกดปุ่มขายแลกเทิร์นเพื่อรับเบอร์ติดต่อของเซลล์โดยตรง การกดปุ่ม All Social เพื่อดูคลิปรีวิวหรือรายละเอียดตัวรถที่หน้าเพจของเรา การกดที่ปุ่ม Location เพื่อรับ Location ของเราบน Google Map สำหรับเดินทางมาหาเรา หรือถ้าคุณลูกค้าไม่อยากกดปุ่มก็สามารถพิมพ์แชทมาหาเราได้โดยตรง เพียงเท่านี้คุณลูกค้าที่น่ารักทุกคนก็สามารถติดต่อกับเราได้อย่างง่ายดาย และถ้าหากคุณลูกค้าที่น่ารักท่านใด ยังไม่ได้แอด ไลน์ Official ของทางเรา ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย
ใช่แล้วครับจบที่เราเบาที่สุดและที่นี่คือ DCAR ครับและมีสโลแกนอยู่ว่า
รถดีเป็นเครื่องปรุงรถ
รถของคุณต้อง DCAR ครับ